วันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นเด็ก 63 เนี่ยมันเจออะไรยังไงบ้าง ตั้งแต่เปิดเทอมเลยนะคะ พี่เป็นเด็กสายวิทย์คนหนึ่งที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นแพทย์ เป็นทันตะบ้างแหละ เป็นเภสัชบ้างแหละ แล้วตอนนี้เป็นไง เป็นพยาบาลจ้า พี่เป็นคนชอบวิชาชีววิทยา แล้วก็เป็นคนชอบแบบ anatomy เข้าใจ feel ปะชอบแบบอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ body ที่เป็นแบบสมอง เป็นตับ เป็นไต แล้วก็พี่เนี่ยมีความฝันว่าอยากจะเป็นวิศวะด้วยนะ มันมีอิทธิพลมาจากซีรีส์เรื่องหนึ่งมีชื่อว่า SOTUS The Series เป็นเรื่องที่พี่ดูเรื่องแรกเลยนะที่เป็นซีรีส์วายตอนแรกยังไม่เป็นสาววายขนาดนี้ แต่ตอนนี้เป็นวายจ๋า <laughs> วายจ๋าคือวายหนักๆวายมากๆนะคะ ก็เลยแบบไปศึกษามาว่าวิศวะเนี่ยคืออะไร แล้วทำไมมันต้องมีเกียร์ทำไมต้องมีเสื้อช็อปทำไมต้องแบบเป็นพี่ว้ากอะไรแบบเนี้ย พี่ก็ยังไม่เข้าใจ แล้วพี่ก็ไปศึกษามา แล้วพี่เพิ่งรู้ว่ามันไม่ใช่ทางมากๆ พี่ก็เลยแบบ ไป พี่ก็เลยลองดูอาชีพหมอดูว่า ไม่ใช่หมอดูนะคะ เป็นหมอ เป็นแพทย์ อย่าเข้าใจผิดนะ คืออาชีพเนี้ยพี่ชอบมาจากซีรีส์เรื่อง Doctors นะคะ ช่อง 8 เคยเอามาใช้ด้วยไปค้นหาได้ใน YouTube นะคะ ก็ ทำไมถึงชอบใช่ไหม หนึ่งเลยก็คือเงินเดือนแหละ แล้วก็สองเป็นอาชีพที่เราน่าจะทำได้ เพราะว่ามันอยู่กับคนไข้ มันอยู่กับ อะไรแบบนี้วิทยาศาสตร์สุขภาพอะเราชอบ หลังจากนั้นเราก็เริ่มหาคือหามาตั้งแต่ม.3 เลยนะคะ ตอนช่วงปิดเทอมว่าเฮ้ยมันต้องใช้อะไรบ้าง มันต้องสอบให้ได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็ checklist ไว้ในโทรศัพท์ตัวเองนะคะ ซึ่งก็เข้าไปบ่อยๆ ช่วงม.3 ม.4 แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อยเข้าไปเพราะว่าเราเน้นจด พอเปิดเทอมม.6 มานะคะ เราก็ตั้งใจว่าเราจะอ่านหนังสือให้ได้มากที่สุด แล้วก็เหมือนพยายามเก็บเกี่ยวอะไรก็ได้ที่ครูให้มา <sighs> มันหลายอารมณ์อ่ะ มัน เหนื่อย มันท้อ แต่มันก็ต้องอดทน แล้วก็มันต้องใช้เวลาอยู่กับเพื่อนให้คุ้มค่า อยู่กับสถานที่นี้ให้คุ้มค่า โรงเรียนของเราเราอยู่เป็นปีสุดท้ายแล้วนะ อะไรแบบนี้ แต่ว่าในเรื่องของกิจกรรมมันก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีเยอะด้วยนะคะ ไม่ต่างกับตอนเป็นสภานักเรียนเท่าไหร่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ปะ เราก็ต้องมาโรงเรียน แต่ว่าพอเราเรียนเสร็จมันก็มีงาน เราก็ทำงาน เราทำงานเสร็จมันก็ต้องมีการอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จทำข้อสอบ ทำข้อสอบเสร็จมันก็ต้องเฉลย พอเฉลยมีข้อที่ผิดเราก็ต้องอ่านแต่ละอาทิตย์อะเวลาเสาร์อาทิตย์อะเราก็จะไม่ค่อยไปไหน เราบอกเพื่อนไว้เลยว่าเธอช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนนะเว้ย คือต้องขอโทษด้วย ก็ เราจะอ่านหนังสือประมาณตอน 9 โมง 10 โมง เพราะว่า เราตื่นสายค่ะ ก็นอนประมาณเที่ยงคืนทุกคืน เอางี้บอกตรงๆเลย คือเราตื่นค่อนข้างสาย แล้วก็กินข้าวอาบน้ำมาประมาณ 9 โมง 10 โมง แล้วก็กินข้าวเที่ยง ก็ประมาณ 30 นาทีขึ้นมาแบบอ่านต่อ ไปจนถึง4โมง5โมงก็จะไปทำงานบ้านแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มาอ่านต่อจนถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งวงจรชีวิตแบบนี้มันค่อนข้างจะชินไปแล้วอะจนถึงทุกวันนี้เที่ยงคืนเราก็ยังแบบ ตาสว่างอะพอไปเรียนอะก็แบบหน้าตาจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่แต่เราก็ต้องไปเพราะว่าเรายังต้องเรียนหนังสืออยู่เรายังต้องเป็นนักเรียนอยู่แล้วเรื่องอ่านหนังสือเราก็ต้องอ่านกิจกรรมก็ต้องมีแล้วเวลาอ่านหนังสือมันไม่ใช่แค่อ่านหนังสือนะมันคือการหาข้อมูลไปด้วยคือการทำ portfolio ไปด้วยคือการทำข้อสอบเก่าๆไปด้วยแล้วก็การปริ้นนู่นปริ้นนั่นปริ้นนี่โดยเฉพาะประมาณเทอม2ขึ้นไปอะชีวิตจะยุ่งยากขึ้นมากๆเลยเท่าที่เราได้เจอมานะเพราะว่าเราอะไล่อ่านแบบหลายๆมหาลัยที่เราสนใจซึ่งมันก็เยอะๆเป็น10ๆเลยนะแล้วก็ดูคณะอีกเราก็ต้องไล่หาว่าคณะไหนที่แบบเราต้องการอะไรแบบนี้พี่ก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่ารอบหนึ่งพี่ไม่ได้สมัคร พอเทอมหนึ่งผ่านไปอ่ะมันค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าในความเหนื่อยนั้นอ่ะมันยังไม่เทียบเท่ากับเทอม2เทอม2เนี่ยของจริงเลยตอนปิดเทอมเล็กอ่ะมีพี่เขาแนะนำมาว่า ทำ port ไว้ได้แล้วนะถ้าทำเสร็จภายในปิดเทอมเล็กอ่ะมันจะดีมากๆแล้วพอเปิดเทอม2มาเป็นอะไรที่ช่วงชีวิตแบบยุ่งเหยิงแบบมันไม่ยุ่งเหยิงแบบนี้อ่ะคือมันยุ่งเหยิงแบบ ปมนี้ค่อยๆเข้ามามาค่อยเข้ามามาค่อยเข้ามาจนมัน turn กันเป็นภูเขาเอเวอเรสต์เข้าใจ feel ปะนั่นแหละหลังจากที่เราสมัครสอบไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องมาสมัครเรียนใน TCAS อีกใช่ไหมแต่ว่ารอบแรกพี่ไม่ได้สมัครนะคะพี่ก็เลยแบบอ่านหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าเพื่อนของพี่อ่ะติดเยอะมากๆเลยหลายคนที่ยังไม่ติดก็เราก็มานั่งปรับทุกข์กันหลังจากที่เพื่อนติดเราก็โอเคเฮ้ยดีใจมากเลยนะเพราะว่าบางคนอ่ะมันแบบมันชัดเจนมาตั้งแต่ม.4 แล้วพอม.5 ม.6 อะไรแบบเนี้ยพอถึงม.6 เนี้ยมันติดเว้ยคือ มันภูมิใจแทนมันจริงๆอ่ะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ยังรอในรอบต่อไปแล้วก็จะมีบ้างที่เราจะต้องแบบมาพูดคุยปัญหาชีวิตกันว่าเฮ้ยแกอยากเข้าคณะอะไรวะแกต้องสอบอะไรบ้างวะเฮ้ยแกแล้วแบบที่นี่ดีไหมวะมอนั้นดีไหมเฮ้ยไปเรียนมอนั้นด้วยกันคือเราแบบแค่คุยกันไว้นะคะอย่าวางแผนว่าเฮ้ยไปอยู่หอนั้นไหมคืออย่าเพิ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลาชีวิตเปล่าๆเราแค่คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเฉยๆอย่าเพิ่งวางแผนเพราะว่าอนาคตอ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างพี่สิจะเป็นสาวโคราชจะเป็นสาวเชียงรายเฉยเลยรอบแรกผ่านไปก็จะเป็นรอบ2ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีคนสมัครเยอะมากๆเลยห้องพี่เพราะว่าเป็นรอบโควต้าก็จะมีโควต้าหลายๆที่นะคะแล้วก็เป็นเด็กในพื้นที่แล้วก็มีคุณสมบัติครบอย่างเงี้ยก็สมัครไป คือพี่สมัครม.เทคโนสุรนารีเว้ยรอบ2คือพี่สมัครคณะแพทย์กับทันตแพทย์มันน่ามากแม่คือ ฉันเอาอะไรไปมั่นขนาดนั้นคือสมัครเรียนไปก่อนเว้ยหลังจากนั้นอ่ะก็จะเข้าสู่สนามสอบก็แบบสอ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 บแล้วก็ประกาศผลสอบแล้วมหาลัยอ่ะก็จะดึงคะแนนเราในระบบทปอไปคำนวณว่าเราอ่ะแบบมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดเยอะไหมอะไรแบบนี้ซึ่งคือพี่แบบว่าโอ๊ยคือแบบ พี่แบบ เป็นการอกหักครั้งแรกเลยอะพอรอบ3พี่ก็เริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าอันนี้มันจะแบบ มันไม่ใช่ทางของเราอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าอ่านหนังสือเยอะจนมันเอือมอะว่า คณะอื่นไม่ได้อ่านหนังสือนะคะแต่ว่าในส่วนของคณะแพทย์อะมันมีเรื่องที่ต้องอ่านเยอะจริงแหละพี่ก็เลยไปดูคณะอื่นมาก็แบบเภสัชไหมอันนั้นไม่ถึงทันตะโอ้ สัตวะไม่เอาเลยพยาบาล เราก็เลยไปดูคร่าวๆเราทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าพยาบาลน่ะจะต้องแบบทำยังไงอะไรบ้างในแต่ละวันใช่ไหมล่ะ ที่สมัครไป 6 อันดับนะคะ อันดับ 1 เป็นคณะพยาบาลศาสตร์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ อันดับ 2 เป็นคณะพยาบาลศาสตร์มข อันดับ 3 เป็นคณะพยาบาลศาสตร์มหิดลศาลายา มั่นไหมล่ะมั่นมากแม่ อันดับ 4 พี่สมัครของมบุรพา อันดับ 5 พี่สมัครของมนเรศวร อันดับ 6 พี่สมัครเครื่องสำอางและความงามของมนเรศวรนะคะ ก็มันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับแบบนี้แหละ แล้วคนรับอะโหดมากเลยเว้ย คือจุฬาภรณ์อะรับ 5 คนมขตอนแรกรับ 5 คน แล้วเขาก็เพิ่มมาเป็น 25 คน ถึงกระนั้นคนสมัครก็แบบเป็นหมื่นอยู่ดี 25 ในหมื่นบ้าไปแล้ว มันคงจะยากที่จะเป็นชื่อเรานะคะ แล้วก็หลังๆก็แบบส่วนในส่วนของบุรพากับนเรศวร อันนี้ คนเข้าเยอะมากเกินคาดเรามากๆ ส่วนรอบที่ 4 ก็เป็นรอบที่พี่ห่อเหี่ยวเหลือเกิน เพราะว่า มันให้สมัครตั้งแต่วันที่ 7เว้ย แล้วรอบ 3อ่ะประกาศวันที่ 8 ก็คือเปิดรับสมัครก่อนประกาศผลอ่ะโหดมาก พี่ก็สมัครรอบ 4 ไปนะคะ 4 อันดับ อันดับ 1 ก็คือ พยาบาลศาสตร์สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรานะคะ อันนี้เป็นของสภากาชาดไทย แต่ก่อนเขาชื่อว่าวิทยาลัยการพยาบาลสภากาชาดไทยนี่แหละแล้วพี่ก็อยากได้มากเพราะว่าหนึ่งมันไม่ไกลเท่าเชียงรายนะอยู่กรุงเทพแล้วก็ปีหนึ่งก็เรียนที่มหิดลศาลายา ก็อยากไปเรียนนะคะ แล้วก็เขาก็มีทุนให้เป็นทุนของสภากาชาดเราก็เลยอยากได้เขารับ 25 คนเองนะ อันดับ 2 เราก็เลือกพยาบาลนี่แหละของมแม่ฟ้าหลวง ตอนแรกเขารับสมัคร 60 คนเยอะแล้วนะ แล้วก่อนประกาศผลอะตอนไม่ใช่ก่อนประกาศผลก่อนปิดรับสมัครอะเขาก็เพิ่มอีก 10 คนเป็นรับ 70 คนเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องได้ที่นี่แน่ๆเลยนะคะ อันดับ 3 ก็เลือกคณะพยาบาลของ บูรพา เพราะว่าอันนี้อ้างอิงจากคะแนนว่าคะแนนเราโอเคแล้วเราก็สามารถที่จะไปได้ ถ้าเราติดอันดับ 4 ก็พยาบาลของมนเรศวรนะคะ แล้วก็มีคำว่ามอแม่ฟ้าหลวงเราแบบไอ้เหี้ยติดจริงเหรอวะ แล้วตอนนั้นอะคือมันดึกแล้วไงมันเที่ยงคืนเข้าใจ feel ปะคือแบบ อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมัน หนึ่งมันดีใจสองมันดีใจสามมันดีใจแล้วข้อต่อไปก็คือดีใจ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 มากก่อนอื่นบอกพี่สาวบอกเพื่อนบอกใครหลายๆคนเลยว่าแบบนี้มันติดแล้วเว้ย หลังจากนั้นเราก็ไปดูในเว็บว่าแบบมันต้องมีอะไรบ้าง ปรากฏว่าสิ่งที่ยากกว่าการสอบเข้ามหาลัยคือการเป็นนักศึกษาใหม่จากติดไปแล้วอะจะไปอยู่ยังไง เจอเพื่อนยังไง อยู่ในหอแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่อย่าเพิ่งคิดมากเราก็ต้องไปเจอของจริงก่อนว่ามันจะเป็นยังไง บอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบเจออะไรใหม่ๆแล้วก็ชอบพวกแบบกิจกรรมพวกแบบรับน้องพวกโครงการพวกเต้นแรงเต้นการู้สึกว่าชอบคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกท้อรู้สึกว่ามันต้องเหนื่อยแน่ๆเลยแต่เพิ่งคิด ตอนนี้นะกอดตัวเองกอดตัวเองก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่า ถึงจะเหนื่อยอ่ะ ก็ต้องสู้นะ ทำความรู้สึกนี้ไปดีๆนะคะ แล้วหนูก็ต้องลุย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 ต่อไปเรื่อยๆ จนหนูประสบความสำเร็จแล้วก้าวหนึ่ง แล้วหนูก็กลับมากอดตัวเองอีกครั้ง กลับมากอดตัวเองอีกรอบ ว่าเธอรู้สึกยังไงบ้าง ดีใจใช่ปะเราก็ดีใจเหมือนกัน เราทำให้เธอ ประสบความสำเร็จแล้วนะขั้นหนึ่ง แล้วก็อยากขอบคุณทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ พี่สาว ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณคุณตา ขอบคุณทุกคนที่ ทำให้เราเป็นเรามาจนถึงทุกวันนี้ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่า จาโย fighting.